สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กระป๋องเล็กมากนะคะ กระถางจิ๋วมาก นะคะยังไม่มีรากข้างล่างนะคะ คือต้นนี้อยู่นานมากแล้วนะคะ อยู่นานมาก ไม่ตาย แต่ดูไม่โตเท่าไหร่นะคะ ไม่เจริญไปอะไรเท่าไหร่นะคะกะลาเล็กมากนะคะ สังเกตดูนะ อันนี้กระถางเล็กสุดแล้วกะลายังลงไปได้ทั้งลูกเลยนะ ทั้งต้นด้วยนะคะ นะเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงเจริญได้ช้ามากนะ แต่มียอดนะ ปลายใบก็ไม่แห้งค่ะ ก็แปลว่ารากเขาก็ยังไปได้อยู่เพียงแต่ว่าอยากจะรู้นะคะว่าทำไม หรือว่าเราทำอะไรกับมันมากมาย โอ้สงสัยว่า รากมันแน่นไปนะคะ คิดว่านะคะ รากมันแน่นกระถางไปนะคะ ก็ดีนะคะ ก็ดีก็ดูดีเลยแหละนะคะ ดูดีเลยแหละนะคะ แต่เดี๋ยวเรา มาเปรียบเทียบนะคะนี้กระถางที่ขนาด อีกขนาดหนึ่งนะคะดูเขา ดูขนาดกระถางนะคะ แปลว่ากะลาเล็กมากนะอันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมธรรมดานี่แหละนะคะ ซื้อมาค่ะ ซื้อต้นมะพร้าวน้ำหอมมานะคะ ก็ แกะลงกระถางนะในคลิปต้นๆนะคลิปแรกๆเลยนะคะก่อนหน้านี้ หลายคลิปอยู่นะคะก็ วิธีการที่จะแกะนะคะก็แล้วก็ลงกระถางอันนั้น กะลาอันไหนเล็กเราก็ ลงกระถางเล็กดูนะอันนี้เป็นการลองผิดลองถูกก่อนหน้านี้นะคะ นะแต่เดี๋ยวเรามาจัดทรงนะอันนี้เป็นทรงมดนะคะทรงมะพร้าวทั่วๆไปนี่ก็คือโชว์รากด้วยโชว์กะลาด้วยโชว์ลำต้นด้วยนะคะแล้วก็สร้างราก ในลำต้นต่อๆไปได้ด้วยก็คือทรงนี้แหละนะคะที่เขาเรียกว่าทรงมดนะคะ ซึ่งจะทำทรงมดได้นะรากก็ต้อง ไม่ยาวไปข้างหลังนะ แม่ก็จะดูว่า ถ้าเราตัดรากนี้แล้วจะมีรากฝอยเลี้ยงเขาได้อยู่ไหมนะคะ การตัดรากนี้เขาไปต่อได้นะคะรากโตๆนะคะ รากหลักๆเขาเนี่ยนะแต่ว่าต้องมีรากฝอยไว้สักหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะ หาอาหารให้เขานะคะ ลองดูกระถางเดิมสิ จะไหวไหมนะคะแต่ถ้าเอียง กระถางแต่ถ้าเอียงลำต้นเนี่ยกระถางเล็กนี่ อาจจะไม่ไหวนะคะเดี๋ยวลองดู นะคะก็เตรียมดินนะคะ ถ้าจะเป็นทรงมดเนี่ยมันต้องเอียงนะคะแล้วก็มันต้องมีพื้นที่ที่จะ ให้ ทั้งรากทั้งลำต้นทั้งกะลานะคะได้อยู่ได้นะคะ มีพื้นที่พอสมควรนะเรามาดูกันว่า กระถางใบเล็กนี้จะใช้ได้ไหมนะคะใบเดิมของเขาเนี่ยนะคะ ก็ดินก็อย่างที่เห็นนะคะก็ ผสมปนๆกันไปนะคะมีขุยมะพร้าวเยอะๆหน่อย คงไม่รอดค่ะนะเพราะว่าถ้าอยู่ทรงเนี้ยนะเห็นไหมคะรากก็จะอยู่ข้างบนก็ยังมีอยู่ก็เสียดายค่ะเพราะว่าเป็นทรงรากที่ สมดุลทั้งสองข้างแต่ว่าเขายังไปต่อไม่ได้ไม่ตายนะคะรากสองอันนี้แต่ว่า เหมือนเขาจะไม่เจริญต่อไปนะคะก็ยังอยากให้รากสองเส้นนี้ยังอยู่นะคะสองข้าง เอาไงดีก็ต้องเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ก็ต้องยอมนะคะยอมที่จะ ให้เขาฝังลึกลงไปได้อีกนะคะ เห็นไหมคะเมื่อกี้ต้นตรงจะมาตอนนี้จะเอียงละนะคะจะเอียงละเพราะว่า ชอบที่จะให้มัน งอกรากนะตรงลำต้นใหม่นะที่สร้างลำต้นใหม่ เพราะฉะนั้นก็ต้องตะแคงให้ลำต้นเขาได้ความชื้น นะเพื่อที่จะมีรากอันใหม่ขึ้นมานะข้างๆลำต้นนะคะเพราะว่ารากยังน้อยอยู่นะคะมี 2-3 เส้น นะคะก็ทำให้ ใบเขา ออกมายากมากนะถ้ารากน้อยนะคะ ใบเขาก็จะออกมายากมากนะคะเราก็จะได้ ต้นมะพร้าวที่โตช้านะสร้างลำต้นได้ช้า เพราะว่าอย่าลืมว่าลำต้นของมะพร้าวเนี่ย นะมันเขาจะสร้างด้วยก้านมะพร้าว นะคะถ้าก้านออกมาเยอะหรือใบออกมาบ่อยๆนี่ค่ะ โอกาสที่เราจะ ได้ลำต้นนะที่ยาวได้เร็วขึ้นนะคะได้แล้วค่ะ ได้ทรงนี่แหละก็คือลำต้น บางส่วนนะก็จะ จมอยู่ในดินนะคะ แล้วก็รากเขาสองข้างของกะลานี่ค่ะเห็นไหมคะตรงเนี้ย นะคะก็อยากให้เขาอยู่ในดินด้วยนะคะเพื่อที่จะ เขาจะได้เจริญต่อไปได้นะคะเพื่อที่จะสร้างใบให้ขึ้นมาอีกนะคะเพราะว่าใบเขาน้อยมาก นะอยู่อย่างนี้มานานแล้วนะคะไม่ตายแต่เลี้ยงไม่โตนะคะต้องอย่างนั้นเลยนะคะ ใช้คำนั้นเลยนะคะ ขุยมะพร้าวนะคะ นะใช้แทนเศษผ้าได้นะในกรณีที่เขาต้องจมอยู่ข้างล่างนะคะเราก็ไม่ต้องไปเปลืองผ้านะคะ ก็ใช้ขุยมะพร้าวนะคะ ถ้าขุยมะพร้าวนี้ถ้าเราราดรดน้ำไปก็จะ มันจะฟูขึ้นนะคะก็จะใช้ดินนะคะ ดินที่ปนทรายนี่แหละซึ่งมีน้ำหนักเยอะนะคะแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะก็กลบไว้นะคะ กลบขุยมะพร้าวไว้แล้วเวลารดน้ำนะขุยมะพร้าวก็จะได้ไม่ต้องฟูขึ้นมานะคะ ก็จะเก็บความชุ่มชื้นได้นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็กดดินให้แน่นนะคะ กดดินให้แน่นเพื่อที่จะให้เขา รากไม่ขยับนะคะก็จะทำให้ รากไปต่อนะคะ รดน้ำนะคะ รดน้ำดูว่าดินจะยุบไปแค่ไหนนะคะ แล้วก็เสริมเข้าไปนะคะ อันนี้เป็น มะพร้าวน้ำหอมนะคะ มะพร้าวน้ำหอมแต่กะลาเล็กมากนะคะ กะลาเล็กมาก เหมือนพวงร้อยเลยนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้ยังไม่ใช่พวงร้อยนะคะ เป็น มะพร้าวน้ำหอมธรรมดานะคะ กะลากลมๆนะคะ เป็นกลมๆนะ ได้ลงสีไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าที่เห็นขาวๆเนี่ยก็คือเขาโดนความชื้นโดนอะไรไปนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งรอให้รากเขายาวขึ้นนะ เรายกกะลาขึ้นมาโชว์นะค่อยขัดแล้วก็ลงสีใหม่นะคะ คงจะทำได้คงจะสวยงามขึ้นนะคะ ก็ตามดูนะคะ มากรีดนะคะ กรีดแต่งนิดนึงเพราะว่าก้านเขา ชะลูดไปแล้วนะคะชะลูดไปแล้วนะคะก็ต้องมาแต่งก้านเพื่อให้เขาได้ แอ่นออกด้านข้างบ้างนะคะ แล้วก็ ใบใหม่เขาก็จะได้ก้านสั้นลงนะคะ แล้วก็จะได้เป็นมะพร้าวบอนไซ อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ ก็จะยังไม่ตัด คิดว่าจะยังไม่ตัดก้านไหนออกนะคะ เพราะว่ามีก้าน มีใบน้อยมากนะอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ทำอะไรนะคะ ตกแต่งก้านที่เขาจะเปื่อยเน่าอยู่แล้วนะคะ ออกไปนิดหนึ่งนะ แต่ว่ารากเขาจะออกมาตรงที่เยื่อหุ้มก้านข้างล่างสุดนะคะ สังเกตดู เพราะฉะนั้น ก็เก็บให้เป็นความชุ่มชื้นไว้นะคะ รากเขาจะได้งอกขึ้นมานะคะ เดี๋ยว คลิปต่อๆไปเนี่ยจะเอามาให้ดูว่ารากเขาออกมาจากตรงไหนนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะสร้างรากนะด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ โดยไม่ต้องห่อผ้าไม่ต้องแช่น้ำนะคะไม่เลี้ยงน้ำไม่เลี้ยงรากด้วยน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สะดวกดีค่ะ แต่ก่อนนี่รุงรังมากก็คือทั้งท่อ หลอดกาแฟทั้งเศษผ้าโอ้ยเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ดูแลยากมากแล้วก็ดูไม่สวยงามนะคะ แล้วก็แม่อ้อยชอบสไตล์แม่อ้อยก็คือ พยายามให้มันสวยเลยนะคะ ตั้งแต่ลงดินครั้งแรกเลยนะ จะมี ใบกี่ใบก็ช่างนะคะ อยากให้มันสวยเลยในแบบของเขานะคะ นะ ก็สวยเป็นระยะระยะไปของเขานะ ตามระยะที่เขาควรจะเป็นนะคะ ก็คือระยะใบเลี้ยงเห็นไหมคะ ใบเลี้ยงนี่ ก้านใบก็ยังเขียวอยู่ค่ะ แต่ใบเขาเริ่มจะไปแล้ว แต่ว่าก็ยังจะเก็บไว้อยู่นะคะ อยากเก็บไว้นะ อยากเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ ว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะคะ กรีดแล้วนะคะกรีดเท่าที่ทำได้ค่ะ อย่าลืมว่าโคน ก้านใบอ่อนเนี่ยนะคะ ก็จะอ่อนแอมากนะคะ ระวังหักนะคะ ระวังหัก เนาะ เปิดก้าน เปิดเยื่อหุ้มด้านบนไว้เพื่อที่จะก้านก็จะได้คลี่แล้วก็แอ่นขึ้นด้านบนได้นะคะ ถ้ามีเยื่อหุ้มอยู่เขาโดนบีบนะคะเขาก็จะไป ด้านบนไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะใบเลี้ยงก้านยาวนะคะ เห็นใบใหม่ไหมคะใบใหม่ออกมาก้านสั้นลงนะสั้นลงแล้วก็ตรงยอดนะก้านก็ยิ่งสั้นลงไปอีกนะคะ ก็แปลว่าเขาจะเป็นบอนไซให้เราแล้วนะคะบอนไซมะพร้าวให้เราแล้วนะคะ ก็รอเวลาเขาจะแตกใบอีกนะคะก็รอให้รากนะคะรากเขา ได้เยอะกว่านี้นะคะแล้วก็ได้ดูดอาหารได้มากกว่านี้นะคะใบเขาก็จะ งอกออกมาได้เรื่อยๆนะคะนะอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ชะงัก นะเห็นไหมคะรากเขาจะลงตรงนี้ค่ะ นะรากเขาจะดิ่งอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเล็งเนี่ยนะคะเวลาเล็งว่าเราจะจัดทรงยังไงเนี่ยนะคะก็ต้องดูด้วยนะคะ เอาแค่นี้พอนะคะก็รอนะดูชมนะคะติดตามว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะรอติดตามชมในคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ